ก็สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับ ผมวรวิทย์จากโรงพยาบาลพญาไทพหลโยธินนะครับ ก็หัวข้อของผมในวันนี้คือ Neurovascular Injury ใน Proximal Humerus Fracture นะครับ ก็ตอนแรกได้หัวข้อก็ค่อนข้างหนักใจอยู่เพราะว่าตัวเองไม่ได้มีประสบการณ์ตรงนะครับ เคยเจอแต่อ้อมๆ คือมีผ่าตัดเสร็จแล้วมี incomplete BPI injury นะครับ พอ follow up ไปคนไข้ก็ดีขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ผมเชื่อว่าอาจารย์ผู้ใหญ่หลายท่านในนี้อาจจะเคยมีอาจารย์มีประสบการณ์นะครับ ในช่วงท้ายเราอาจจะให้อาจารย์มาแชร์ แล้วก็ประสบการณ์ให้พวกเราฟังนะครับ โอเคเนาะอย่าเพิ่งเริ่มจับเวลานะครับ เริ่มแรกเนี่ยก็ลองไป search ดูครับว่าใน paper ที่เกี่ยวข้องเนี่ย neurovascular injury แล้วก็ proximal humerus fracture เนี่ยมีใน PubMed เนี่ยปรากฏว่ามีในช่วง 40 ปีเนี่ยมีอยู่ประมาณ 40 90 90 กว่า paper นะครับ พอเราลองไปดูเนี่ยในซีรีส์ที่ดีๆเนี่ยมี retrospective อยู่ 2-3 paper เองนะครับ ที่ศึกษาเดี๋ยวในรายละเอียดจะ present ต่อไปนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วมีประมาณ 10 กว่า paper เอง ส่วนใหญ่เป็น case report นะครับงั้นมันบ่งบอกว่า neurovascular injury เนี่ยไม่ได้เจอเยอะ แต่ว่าเจอได้นะครับ ก็โชคดีผมได้โทรถามอาจารย์หลายคน ไม่ว่าจะเป็นทางศูนย์เชียงใหม่ อาจารย์ชนะการ อาจารย์ชลทาน ทางโคราชก็โทรไป อาจารย์สุธีทางศูนย์ขอนแก่นก็โทรไป <laughs> ก็คืออาจารย์ชนะการก็เคยมีเคส แต่ว่าแกไม่ได้เก็บเคสไว้ สรุปก็คือได้เคสจากมอนะครับ ก็ขอบคุณอาจารย์เด่นด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไง ผู้ชายอายุ 21 ปีนะครับ อุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ขับมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วก็มีกระบะชนนะครับ ปวดไหล่ไหล่กระแทกพื้นนะครับ อันนี้เป็น initial X-ray นะครับ ก็ตรวจร่างกายแรกรับเนี่ยคลำ pulse ที่ ulnar แล้วก็ radial ไม่ได้นะครับ distal pulse คลำไม่ได้ ตรวจ neuro เนี่ยปรากฏว่า loss of sensation ของทาง medial แล้วก็ทาง radial distribution นะครับ ก็น้องจากประวัติเนี่ยน้อง resident เนี่ยก็ gentle reduction นะครับ น้องจะเห็นว่าจากเอ็กซเรย์เนี่ยมัน displace ค่อนข้างเยอะนะครับ พอหลังจาก reduction แล้วเนี่ยปรากฏว่าพอไป Doppler ultrasound อีกรอบหนึ่งเนี่ย pulse กลับมา radial pulse กลับมา แสดงว่า fracture เนี่ยมันอาจจะไปกดตรง vascular หรือเปล่านะครับ แล้วก็รีบณตอนนั้นเนี่ยคิดว่าสงสัยว่าน่าจะมี neurovascular injury แล้วเนาะ consult surgery emer นะครับ แล้วก็ plan ทำ CTA นะครับ อันนี้เป็น CT นะครับ จะเห็นว่ามี comminute fracture ของตัว GT กับ LT นะครับ แล้วก็ตัว shaft เนี่ยมัน medial displacement เข้าไป แล้วก็มี shortening ประมาณสัก 2-3 เซน เราจะเห็นภาพนี้นะครับ อันนี้จะเห็นว่ามี anterior angulation จาก CT นะครับ คนไข้ได้ไปทำ CTA เนาะรูปทางซ้ายเนี่ย จะเห็นว่า flow ของตัว axillary artery เนี่ยมันหายไป เนาะงั้นคนนี้เนี่ยแน่นอนว่าสรุปแล้วน่าจะมี complete axillary occlusion นะครับ จะเห็นว่าตรงบริเวณที่ injury เนี่ย มี occlusion นะครับ สิ่งที่สำคัญคือจากรูปทางขวาเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมี collateral flow ลงมาเนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยใน upper extremity เนี่ย เวลามีเกิดมี injury แล้วเนี่ยการที่น้องตรวจร่างกายแล้วคลำเพาได้เนี่ยไม่ได้การันตีว่าคนไข้จะไม่มี vascular injury เพราะว่ามันมี collateral flow จากตัว scapular circulation ลงมานะครับงั้นอันนี้ keep in mind ไว้ว่าการตรวจร่างกายของเราถ้าคลำเพาได้ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มี injury นะครับ เดี๋ยวจะมีให้ดูเรื่อง anatomy ในสไลด์ถัดไปนะครับ อันนี้ซูมให้เห็นชัดๆนะครับ จุดที่มัน occlusion เนี่ยก็น่าจะเป็น third part พอเรามาดู anatomy เนี่ยจะเห็นว่าตัว axillary artery เนี่ยมันมี branch หลักๆประมาณ 5 branch นะครับ แล้วมันถูก fix โดย circumflex humeral artery นั้นตำแหน่งนี้มีโอกาสที่จะได้รับบาดเจ็บสูง ถ้าเกิดมี injury นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง artery หรือว่าทั้ง nerve นะครับ จะเห็นว่า circulation ที่พูดไปเมื่อกี้เนี่ย ทั้ง sub scapular artery หรือว่า circumflex scapular เนี่ย ตัวนี้แหละจะเป็นตัวที่ทำให้ลงมี collateral ลงมานะครับ แล้วก็จากเอ็กซเรย์ที่เราเห็นเนี่ยตัว medial displacement ของตัว shaft เนี่ย น่าจะเป็นตัวนี้ที่น่าจะเป็นผู้ร้ายนะครับ ที่ไปทำให้มีinjury นะครับ Most common ก็เป็น third part นะครับ นอกจากจะถูก fix ด้วยตรงนี้แล้วเนี่ยยังมี pec minor เป็น fulcrum อีกนะ แล้วก็โอกาสที่จะ injury ตรงนี้ค่อนข้างสูงนะครับ สรุปเคสนี้เป็น proximal humerus fracture 4 part นะครับ สงสัย vascular แล้วก็ brachial plexus injury เนาะจากการตรวจร่างกายนะครับ ในเคสนี้คนไข้อุบัติเหตุ 11 โมง แล้วก็เข้า OR ภายใน 2 ชั่วโมงนะครับ ก็ขอชื่นชมอาจารย์ทีมอาจารย์เด่นนะครับ สามารถที่จะ early diagnosis แล้วก็ investigation แล้วคนไข้เข้า OR ได้ภายใน 2 ชั่วโมง ซึ่งคิดว่า ค่อนข้างที่จะเร็วนะครับ ซึ่งอันนี้ ยิ่งเราเข้า OR เร็วเท่าไหร่เนี่ยลด ischemic time ได้เท่าไหร่เนี่ยโอกาสที่คนไข้จะ loss limb ก็น้อยลงไปนะครับ ก็คนนี้ surgical plan ก็ control soft tissue ตอนแรกก็ reduction ไปใส่ arm sling คนนี้ทางทีมเนี่ย plan ที่จะเข้าไป repair axillary artery ก่อน แล้วก็ definite fix โดย fixation ตัว fracture นะครับ Intra-op เนี่ยศัลยกรรมเข้าไปเนี่ยเข้าเป็น infraclavicular incision extend ไปที่ bicipital groove แล้วก็เปิดเข้าไป ปรากฏว่าข้างในก็เจอเป็น transection ของ axillary artery มากกว่า 90%เข้าไปจะเห็นเป็น thrombosis เดี๋ยวอาจารย์เนนอาจจะมาขยายนิดนึงนะครับ เข้าไปเจอเป็น thrombosis ทั้ง proximal และ distal end ก็ re-anastomosis แล้วก็ใส่ great saphenous vein graft เข้าไปนะครับ หลังจากทำแล้วเนี่ยก็ test flow ก็ดีนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยอาจารย์เด่นก็มาเปิดอีก incision หนึ่งครับ เป็น direct lateral ก็วางเพจนะครับ อันนี้ก็เป็น post op เนื่องจากว่า ischemic time มันไม่ได้นาน ในเคสนี้ไม่ได้ทำ fasciotomy แล้วก็คนไข้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็น post op ที่ 4 ปีนะครับ ก็สวยดีนะครับ ไม่มี screw penetration นะครับ clinical ของคนไข้เนี่ย full range of motion นะครับ มาดูว่าคนไข้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่มีสรุปก็คือเข้าไปเนี่ย neurovascular <coughs> ที่เป็น brachial plexus ไม่มี มีเฉพาะ artery ก็ถือว่าเป็นโชคดีของคนไข้นะครับ ทั้งสิ่งที่สำคัญจากที่พูดมาเนี่ยคือการ assess ตัว limb threatening นั้น initial ในการดูแลดูคนไข้เนี่ยสำคัญที่สุดนะครับ มาดู epidemiology นิดนึง เราเจอ proximal humerus ได้บ่อยประมาณ 5%นะครับ artery injury ค่อนข้าง rare ถ้าบอกว่ามัน rare แต่ว่าพบบ่อยที่สุดก็คือ axillary artery ตัว neurovascular ที่เจอบ่อยก็คือ brachial plexus injury มากกว่านะครับ จาก epidemiology นะครับคำถามก็คือในการ detect vascular เนี่ยการตรวจร่างกายอย่างเดียวพอไหมคำตอบก็คือจริงๆ 90%พอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประวัติ ischemic 6P ที่เราท่องท่องกัน หรือว่ามี hard sign มี soft sign จะมีประมาณ2-3กรณี กรณีที่คนไข้ช็อก หรือว่าคนไข้ unconscious การตรวจร่างกายอาจจะบอกยากนะครับฉะนั้นอันอื่น ๆ ที่นอกจากตรวจร่างกายแล้วเนี่ยก็จะมีพวก investigation พวกนี้ CTA angiography DSA เป็น Digital Subtraction Angiography ซึ่งบ้านเรายังไม่มีใช้ fluoroscopic ในการ contrast based imaging บ้านเรายังไม่มีในการ detect vascular นะครับ อันหนึ่งที่เป็น gold standard ก็คือตัวนี้ arteriography แต่ว่าในปัจจุบันไม่ค่อยได้รับความนิยมเนื่องจากว่ามันใช้เวลาค่อนข้างเยอะ แล้วก็มี invasive มี complication renal toxic ได้นะครับ ก็ไม่ค่อยนิยมนะครับ อันที่นิยมในปัจจุบันคือ CTA นะครับ ก็sens spec ค่อนข้างสูง ทำง่ายเร็ว less invasive ผมเชื่อว่าในโรงเรียนแพทย์หรือในโรงพยาบาลศูนย์เนี่ยมีทุกที่แล้ว แต่ว่าในบางจังหวัดอาจจะยังไม่มีตรง CTA อาจจะยังมีไม่ครบนะครับ ก็มาดู paper อันนี้เป็น paper ที่เป็นคลาสสิกของตัวนี้นะครับทำในอเมริกาต้องยอมรับว่า Database ของเขาค่อนข้างดี คนไข้ที่ admit ด้วย proximal humerus เนี่ย300,000 กว่ารายในช่วง 10 กว่าปีเนี่ยเขามาศึกษาว่าในกลุ่มเนี้ยคนไข้ที่มี axillary artery injury กับไม่มีเนี่ยมาดูที่ว่าอะไรมันมี factor ที่มาเกี่ยวข้อง ซึ่ง Database ตรงเนี้ยมันเหมือนคล้ายๆ registry ของทางยุโรปนะครับ อันนี้เป็นของทางอเมริกา ก็ปรากฏว่ามี <coughs> axillary artery เนี่ย300กว่าคน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยก็ <coughs> อยู่ที่ประมาณ 0.09 นะครับ ซึ่ง associate factor ของเขาที่เขาทำ multivariate เนี่ย ปรากฏว่าเป็นผู้ชาย atherosclerosis ในกลุ่มที่อายุเยอะ แล้วก็vascular ไม่ยืดหยุ่นนะครับ แล้วก็ถ้ามี artery injury เนี่ย อย่าลืมดู associate injury อันอื่นด้วยก็คือ brachial plexus นะครับ อันหนึงที่น่าสนใจคือพอ paper อันเนี้ยศึกษาประมาณ 14 ปีเหมือนกัน ปรากฏดู long term outcome หลังจากมีในเคส proximal humerus ที่มี axillary artery injury นะครับ ก็ปรากฏว่ามีแค่ 21 คนใน 20 ปีนะครับ 80 80%เนี่ยก็ทำ vascular repair นะครับ แล้วก็อีก 24%เนี่ยไป amputation นั้นจะเห็นว่าตัวนี้น่าสนใจตัวเลขนี้คือถ้าเรา detect ได้ช้า rate ในการ amputation ค่อนข้างสูง 20%เลยนะครับ ส่วนมาดู nerve นะครับ ส่วนใหญ่ใน paper จะเป็น anterior shoulder dislocation นะครับ มี neurovascular ประมาณ 13.5%นะครับ ในกลุ่มที่มี associate injury อื่น ๆ อย่างเช่น rotator cuff หรือว่า GT avulsion หรือ fracture เนี่ย มีแนวโน้มที่จะเกิด neurovascular injury มากกว่ากลุ่มที่ไม่มีนะครับ อันนี้เป็นเคสให้น้องๆกับพวกเราดูว่าเคสลักษณะเนี้ยให้นึกว่าน่าจะมี อย่างเช่น medial <coughs> displacement เข้าไปมี comminute fracture นะครับ เป็น case report นะครับ อันนี้ fracture แล้วหัวไปซุกอยู่ใน axilla อย่างเงี้ย ตอนที่น้องรื้อมาไม่ดีเนี่ย มันมี fibrosis หรือว่าอะไรเงี้ย มันอาจจะมี injury ตอนนี้ก็ได้นะครับ นี่เป็นลักษณะเคสที่ให้ keep in mind ว่าอาจจะเจอนะครับ วันนี้ขอข้ามไปงั้นเวลาเจอ nerve injury เนี่ยแน่นอนว่า partial เรา observe ถูกไหมครับ แต่ถ้าเป็น complete เนี่ยขึ้นอยู่กับหลาย ๆ factor ในชีวิตจริงเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเจอ transection ของ BPI จริง ๆ เนี่ยก็ให้เข้าไป explore แล้วเข้าไป repair แต่เนื่องจากว่าใน situation นั้นนะมัน emergency อ่ะส่วนใหญ่แล้ว hand ก็อาจจะไม่ available ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ทำในปัจจุบัน ถ้าใน center ไหนที่พร้อมก็แนะนำให้ทำนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็คือรอเราทำ EMG แล้วก็มาดูว่า brachial plexus เป็น type ไหน ถ้าเป็น upper arm type prognosis ก็ค่อนข้างดี แต่ถ้าเป็น lower arm type เนี่ย prognosis ไม่ค่อยดี ก็แล้วแต่ก็จะไป flow ทาง brachial plexus injury แทนนะครับ สุดท้ายนะครับก็ neurovascular injury นั้น <coughs> เจอได้เรื่อยๆนะครับ เจอได้แต่ว่าไม่บ่อยนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือการตรวจร่างกายนะครับ ซึ่งการ early diagnosis นั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ investigation ก็อย่างที่พูดไปนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยคือการประสานงานระหว่างทีม ทีม ortho ทีม surgeon จะทำอะไรก่อน จะทำ vascular ก่อน หรือจะ fixation ก่อน อันเนี้ยก็คือ ซึ่งสุดท้ายแล้วก็เพื่อให้ได้ผลที่ดีที่สุดนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ